นี่ค่ะกล่อง Surf Skate นะคะ ที่เพิ่งมาส่งให้แม่แอมวันนี้นะคะ ก็เขาก็จะแพ็คมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องที่ใส่สำหรับใส่ Surf Skate โดยเฉพาะเลย สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะแม่แอมนะคะ มีของเล่นใหม่ของแม่แอมนะคะ จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็กำลังฮิตเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันอยู่ใช่ไหมคะเออแม่แอมก็แบบศึกษาหาข้อมูลอยู่ตั้งนานนะคะ กว่าจะตัดสินใจซื้อเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกของแม่แอมได้นะคะ กีฬาเซิร์ฟสเก็ตคืออะไรนะคะ ก็กีฬาเซิร์ฟสเก็ตนะคะก็จะเป็นผสมเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างสเก็ตบอร์ดกับกีฬาเซิร์ฟสเก็ตที่เล่นอยู่ในที่เป็นแผ่นกระดานที่เล่นเซิร์ฟอยู่ในน้ำอะนะคะ อันนี้เห็นเขาช่วงนี้กำลังฮิตกันมากๆเลยเนาะแม่แอมก็เลยอยากลองเล่นกับเขาดูบ้างนะคะ จนจนเขาจะเลิกฮิตกันแล้วนะคะ แม่แอมก็เพิ่งจะมาเริ่มมาสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าแม่แอมเนี่ยใช้เวลาในการศึกษาที่จะซื้อเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกของแม่แอมนะคะ หลักๆนะคะเอ่อเหตุผลที่เขาแนะนำให้เรานะคะ เลือกซื้อสเก็ตตัวแรกให้เริ่มจากอะไรนะคะอ่ามันก็จะมีเริ่มจากให้เรานะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เลือกลายที่เราชอบก่อนนะคะ คือถ้าสมมติว่าเราได้ลายที่เราชอบแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เราอยากจะซ้อมอยากจะซ้อมแล้วก็เล่นจนได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราได้ลายที่ไม่ได้อยากเล่นเนี่ย เราเห็นแล้วก็ก็คงไม่อยากเล่นนะ ก็คงแบบเออหมดอารมณ์อะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกข้อนึงค่ะที่เขาแนะนำมานะคะ ในการเลือกซื้อเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกนะ ก็คือ เขาให้ว่าให้ดูน้ำส่วนสูงนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเราด้วยก่อนที่จะตัดสินใจในการเลือกซื้อเซิร์ฟสเก็ตนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของงบประมาณนะคะ อย่างแม่แอมเนี่ยงบไม่เยอะนะ ก็ก็ต้องใช้เวลาศึกษาหาความรู้นานนานนิดนึง เพราะว่าเอ่อเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่เคยเล่น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟสเก็ตยี่ห้อไหนเขาเล่นดี เราก็ได้ดูจาก YouTube อ่าดูจากคนที่เขามาแนะนำเราอะนะคะ เนี่ยค่ะ สองสาม ข้อนะคะ ที่แม่แอมเลือก ตัดสินใจในการซื้อเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกของแม่แอมนะคะ อย่างที่บอกนะคะแม่แอมก็งบประมาณในการซื้อเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกจะมาเล่นเนี่ยก็คืองบไม่ได้เยอะมาก เราก็เลยต้องศึกษานานนิดนึง แล้วก็มันก็จะมียี่ห้อหนึ่งที่เขาเรียกว่ายี่ห้อจิลี่อะค่ะ ไม่รู้ว่าแม่แอมเรียกชื่ออ่านออกอ่านชื่ออ่านเสียงออกถูกหรือเปล่านะคะจิลี่ก็แม่แอมก็ได้มาสั่งซื้อไปในเว็บ Shopee นะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกของแม่แอมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะเพิ่งจะมาส่งสดๆร้อนๆเลย แม่แอมก็ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวไปแกะกล่องพร้อมแม่แอมเลยกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะกล่องเซิร์ฟสเก็ตนะคะ ที่เพิ่งมาส่งให้แม่แอมวันนี้นะคะ ก็เขาก็จะแพ็คมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องที่ใส่สำหรับใส่เซิร์ฟสเก็ตโดยเฉพาะเลย ไม่ได้ใส่กล่องอะไรมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ อ่า ก็จะเป็นยี่ห้อจิลี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราแกะกล่องเข้ามานะคะ อ่า การห่อของเขาก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็จะมีการกระแทกอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะ โอเค นี่นะคะ ก็กันกระแทกข้างนะ ตรงนี้สองฝั่งนะคะ ข้อมูลของ Surf Skate ตัวนี้นะคะ มันเป็นรุ่นเอ่อ ซี เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ เพื่อนๆ ขนาดของไซส์ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบสามจุดห้าคูณสิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า กิโลนะคะ ส่วน deck นะคะ คือแผ่นไม้ตรงนี้นะ อยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ เพราะว่าแม่แอมดูจากเอ่อวัดความสูงแล้วก็น้ำหนักของแม่แอมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ไม่เกิน สามสิบ นิ้วนะคะ สำหรับเริ่มเล่นนะคะ ส่วนในส่วนของ wheelbase นะคะ ก็คือล้อของเขานะคะ จะอยู่ที่ขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบคูณห้าสิบเอ็ด มิลนะคะ แล้วก็ Surf Skate ตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลนะคะ ของแม่แอมไม่เกินอยู่แล้วแหละ อ่า นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ นี่เลย สวยอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ๋อ นี่สวยจังเลยอ่ะ นี่เขาก็เป็นชื่อของเขานะคะ ซีรีส์นะคะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นลายค่ะ ของแม่แอมจะสั่งเป็นลายแมวดำไปนะคะ นี่ แล้วก็มีป้ายบอกชื่อรุ่นด้วยมาด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่จะเป็นลายของเขานะคะ แม่แอมเลือกลายแมวดำมานะคะ ดูหน้าตาแมวแบบเท่มากเลยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์มาด้วยนะคะ อุปกรณ์ แม่แอมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเป็นหกเหลี่ยมนะคะ นี่ในตัว Surf Skate เขาก็จะแถมในส่วนของอุปกรณ์หกเหลี่ยมตรงนี้มาด้วยนะคะ เพื่อนๆสำหรับขันล้อแน่เลยเนาะ ตามจุดต่างๆตรงนี้นะ นี่ประมาณนี้เนาะ อ๋อ โอเค ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ แม่แอมชอบนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะคะ ต้องลองไปฝึกครั้งแรกดูนะคะ เพราะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สวยเนอะ ลายก็เท่มากๆเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ Surf Skate ตัวแรกของแม่แอมนะคะ ยี่ห้อจิลี่นะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านบนบอร์ดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลายที่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ดูล้อเห็นไหมคะ นี่เป็นส่วนล้อนะคะ นี่ เท่นะคะเนี่ย สีดำด้วยนะคะ เป็นรูปแมวนะคะ หน้าตากวนๆนะ ก็เดี๋ยวแม่แอมนะคะ จะไปหัดลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้ดูนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวถ้าได้เรื่องยังไงหรือว่าเริ่มเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวแม่แอมจะลองอัดคลิปแล้วก็ให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันนะ ถ้าคนไหนเพื่อนๆคนไหนเล่นเป็นนะคะ ก็เออแนะนำแม่แอมมาได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.